ในทุกๆ ปีบริษัท East Coast Furnitech จำกัดมหาชนของเรา จะมีการจัดโครงการส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมด้านคุณธรรม จริยธรรม และอาสาสมัครค่ะ เพื่อเป็นการพัฒนาสังคมและชุมชนใกล้เคียง และในปีนี้ค่ะ เราได้จัดโครงการน้องอิ่มท้องพี่อิ่มใจปีที่ 5 ที่โรงเรียนวัดอดิศรแห่งนี้ค่ะ เราจัดกิจกรรมนะคะเพื่อสร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับน้องๆ อีกทั้งเรายังนำขนมอาหารกลางวันมาเลี้ยงน้องๆให้อิ่มท้องกันด้วยนะคะ และบริษัท East Coast Furnitech ของเรายังมีทุนการศึกษามอบให้น้องๆ มากถึง 9 ทุนการศึกษา เพื่อให้น้องๆที่มีผลการเรียนดี ตั้งใจใฝ่เรียนรู้และเป็นอนาคตของชาติต่อไปค่ะ และในครั้งต่อไปบริษัท East Coast Furnitech จำกัดมหาชนของเรา จะจัดกิจกรรม CSR ดีๆ แบบนี้ที่ไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ